เดี๋ยวอาจารย์ขอ record ไปด้วยนะเผื่อคนที่มาไม่ทันเนี่ยจะได้ ฟังย้อนหลังไปด้วยนะเดี๋ยวจะพูดถึงหนังกับละครก่อนนะครับคือถ้าเราเป็นคน เป็นผู้กำกับหรือเป็นคนเขียนเนี่ย เวลาเราจะทำละครเมื่อเราทำละครเนี่ย ทำยังไงให้คนดูติดตามนะครับต้องทำให้ละครนั้นเนี่ยคนดูฉลาดกว่าบทเรา นะคนดูฉลาดกว่าบทเราก็ให้หมายถึงยังไง คนดูเนี่ยสามารถที่จะเหมือนเดาทิศทางได้เขาลุ้นไปกับเราอย่างเช่นเนี่ย ฉาก ถ้าเป็นละครไทยเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าคนใช้เนี่ยมันรู้ไปทุกเรื่องเลยนะ พระเอกบางทีก็แบบโง่ๆนะแล้วคนดูก็จะลุ้นว่าอุ้ยเดี๋ยวเนี่ย ต้องเฉลยอย่างนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวพระเอกกับนางเอกจะต้อง มาเจอกันตรงนี้แล้วก็แบบลุ้นไปด้วยกันแล้วคนดูก็จะอินไปนะคนก็จะติดตามตรงนี้หรือเป็นหนังเกาหลีละครเกาหลีอะไรก็ตามนะเกาหลีญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้เขาจะเขียนบททิศทางว่าให้คนดูเนี่ย ลุ้นไปกับเรื่องแล้วก็สามารถเดาทิศทางได้ แต่พอเป็นหนังเนี่ยหนังที่เป็นระยะสั้นๆสักชั่วโมงกว่าเนี่ย เขาจะทำให้หนังเนี่ยฉลาดบทเนี่ยบทของหนังมันจะฉลาดกว่าคนดูนะเพื่อให้คนดูเนี่ยเดาทิศทางไม่ได้แล้วลุ้นไปกับตัวหนัง นะอันนี้คือทริคของการเขียนบทนะถ้าเราจะทำหนังสั้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเงี้ยทำหนังให้รู้สึกว่า คนดู เดาทางไม่ได้เนาะแต่ถ้าเป็นละครเนี่ยมันสนุกอ่ะมันดูเพลิดเพลินอ่ะคนดูจะชอบลุ้นไปกับละครแล้วก็ พอเดาได้ก็จะรู้สึก happy แล้วก็จะดูเรื่องนี้ต่อเพราะว่าเนี่ยสิ่งที่ฉันคิดเนี่ยมันเป็นไป ที่ฉันคิดใช่ไหมแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆละครมันจะเป็นแบบ นานๆนะหลายๆตอนเป็นเดือนนะแต่หนังมันสั้นๆนะคนก็จะเหมือนในชั่วโมงกว่าคนจะตั้งใจดูตรงนี้แล้วก็จะลุ้นด้วยกับหนังนะพยายามถ้าทำหนังทำบทให้ ฉลาดกว่าคนดูนะอันนี้เป็นทริคที่คุณ สำคัญมากๆที่จดไว้ได้เลยนะเอาไปใช้นะครับคราวนี้เวลาเราจะเขียนบทหนังเนี่ย หนังมี2ประเภทนะครับก็คือเรื่องที่แต่งขึ้นกับเรื่องจริงนะครับ2อย่างนะ เรื่องที่แต่งขึ้นกับเรื่องจริงนะครับ นะเดี๋ยวจะแบ่งเป็นประเภทของการเขียนบทเนาะ นะครับ จะเขียนให้คุณเห็น เรื่องที่แต่งขึ้นก็คือยังไงการที่จะเอาเรื่องที่แต่งขึ้นไปทำเป็นบทก็จะมีทั้งนิยายที่มีอยู่แล้วนะพวกวรรณกรรมต่างๆนะ เอามาแปลงให้เป็นบทนะครับนิทาน เรื่องสั้น นะ ส่วนเรื่องจริงก็จะเป็นประเภทอะไรเป็น ประวัติของคนต่างๆนะประวัติ เป็นสารคดี นะเป็นบทความ หรือเป็นบันทึกประจำวันก็ได้เป็นบันทึกนะ ประมาณนี้ นะจะแบ่งเป็นทั้งเรื่องแต่งและเรื่องจริงนะในการที่เราจะทำบทนะครับแต่ส่วนใหญ่นะเราก็จะ mix นะเวลาอาจารย์สมมติจะทำงานด่วนๆมาเนี่ยด้วยความที่เราก็อ่านเยอะใช่ไหมหรือว่าเราดูหนังมาเยอะจะเอาทุกอย่างมายำกัน นะจะเอา ทุกอย่างมายำกันแล้วทำให้เป็นหนังขึ้นมานะครับนะทั้งอาจจะเรื่องแต่งเรื่องจริงนิยายนิทานสารคดีพวกเนี้ยเอามายำๆกันแล้วทำเป็นหนังขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมีงานที่ด่วนๆต้องทำนะ ต้องคิดตรงนี้นะครับก็มีเรื่องแต่งกับเรื่องจริงนะคราวนี้เราจะ มาที่เรื่องแต่งสมมติเราอ่ะจะต้องเขียนบทแล้วเราจะต้องเขียนบทนะสักเรื่องหนึ่งนะ มันจะมีทริคของการเขียนนะเราต้องเขียนเป็นแบบตรงนี้ก่อนนะวันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ให้ส่งนะให้คุณตามงานก่อนนะแต่สัปดาห์หน้านะเดี๋ยวจะให้เขียนไปพร้อมๆกันนะครับทริคของมันเราจะเขียนเป็นแมปก่อนนะครับ
สามตัวนะครับ
นะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนที่หน้าตรงนี้เปล่าๆนะคุณจะเห็นนะถ้าเกิดคุณมีปากกาจดไปด้วยก็ได้นะครับแต่ยังไงอาจารย์ record ไว้แล้วนะเดี๋ยวจะ
แล้ว
อัพให้ดูในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องหาแก่นของมันก่อนแก่นของมันนะครับแก่นของเรื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไว้ตรงกลางนะเขียนเป็นแบบตรงนี้นะ อาจารย์สมมุติอาจารย์ตอนนี้อยากจะทำหนังเรื่องหนึ่งเป็นหนังสั้นนะครับเกี่ยวกับเป็นความรักเนาะเป็นความรักที่ เกิดขึ้นที่ เป็นจังหวัดเชียงใหม่แล้วกันนะครับเป็นความรักนะครับก็คืออันนี้เป็นโครงเรื่องของอาจารย์นะครับ ความรักนะ สถานที่เป็นจังหวัดเชียงใหม่ทำไมเลือกจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าอากาศมันหนาว นะครับนะไม่ไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นเกาหลีนะเชียงใหม่นะครับโดยธีมมันเนี้ยจะมี2ธีมด้วยความที่อาจารย์ชอบเที่ยวนะครับเพราะนั้นอาจารย์ก็จะมีธีมหลักคือเรื่องความรักธีมรองที่คุณได้ทำนะธีมรองคือเรื่องท่องเที่ยวนะครับมันก็จะไม่หลุดไปนะเวลาเราเขียนบทมันจะไม่หลุดไปจากตรงนี้นะครับ ความรักคือธีมหลักนะธีมรองคือเรื่องท่องเที่ยวนะครับ นะ อาจารย์มีแก่นอยู่ตรงกลางและเวลาเราเขียนนะมันจะไม่หลุดออกไปคราวนี้ พอเป็นความรักท่องเที่ยวเราได้โครงร่างคือเชียงใหม่เพราะฉะนั้นฉากสถานที่หรือ location มันจะต้องอยู่ที่ เชียงใหม่ถูกไหม นะเชียงใหม่นะครับ ตัวละครนะเนื่องจากเป็นหนังสั้นตัวละครจะไม่เยอะมาก ต้องมีพระเอกนางเอกอยู่แล้วนะมี2คนอยู่แล้วนะ ส่วนอื่นจะเป็นตัวประกอบนะ มีพระเอกนางเอกนะตรงนี้ตัวละครนะมีฉากนะทำไมเราต้องเขียนไว้กำกับไว้ เมื่อหนังจะทำหนังเกี่ยวกับความรักที่เชียงใหม่ มันจะทำให้เราไม่หลุดออกไปนะจะไปอุบลขอนแก่นอะไรมันก็ไม่ใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นสถานที่ที่จะถ่าย location เนี่ย มันก็ต้องเป็นที่เชียงใหม่นะเราจะไม่หลุดกรอบตรงนี้นะครับตัวละครมี2คนนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งสำคัญของมันนะครับก็จะมีเรื่อง ปมขัดแย้งของเรื่อง นะ ปมขัดแย้ง
แล้วข้างนอกมันโดนนั่น
ทำไมหนังทุกเรื่องอาจารย์ต้องพูดถึงปมขัดแย้งนะครับถ้าเรานะครับจะ ดีไซน์หนังสักเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าชีวิตประจำวันเรานะชีวิตประจำวันนะจุดเริ่มต้นนะครับ ไปถึง ปลายทาง ถ้ามันเป็นเส้นตรงแบบเนี้ย นะ คือตื่นมากินข้าวอาบน้ำดูหนังนอน แล้วก็วนลูปอยู่ตรงเนี้ย คือถ้าเอาชีวิตแค่ตรงเนี้ยมาทำหนังเนี่ยมันไม่น่าสนใจเพราะฉะนั้นกราฟของหนังเนี่ยมันจะต้องมีขึ้นลงนะครับ นะมันต้องมีขึ้นมีลงนะครับไอ้จุดที่มันขึ้นลงเนี่ยมันก็คืออุปสรรคหรือปมขัดแย้งนั่นเองที่เกิดกับหนังนะครับคราวนี้ปมขัดแย้งมันจะมีอะไรบ้างที่จะเป็นปมขัดแย้งตรงนี้นะครับ มันก็จะมีปมขัดแย้ง มีใครเข้ามาใหม่นะ มีใครเข้ามาใหม่บ้าง คนที่เข้ามาใหม่พิมพ์เช็คชื่อใน พิมพ์คุณพิมพ์เช็คชื่อในช่องไปก่อนนะ ในช่องแชทนะ ตรงนี้ไปก่อนนะครับอันนี้ตอนนี้อาจารย์พูดถึงการเขียนบทนะ
เอ้ยเฮียไหนวะเนี่ย
เรื่องการเขียนบทแล้วก็เขียนให้เป็น mind map เพื่อจะได้ไม่หลุดจากกรอบที่เราจะเขียนนะครับ
กูเห็นมึง
อันนี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเวลาเราเขียนบทนะถ้าเราเขียนแบบธรรมดาอย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มไปจนจบเนี่ยนะถ้าเราเขียนบทประมาณเนี้ยคนดูหลับแน่นอนแล้วมันไม่ใช่หนัง นะมันไม่ใช่หนังมันจะกลายเป็นอาจจะเป็น สารคดีหรือเป็นชีวิตประจำวันธรรมดาเลยนะครับมันก็ ไม่รู้สึกสนุกไม่รู้สึกคือหนังเป็นสิ่งบันเทิงนะถูกไหมนะเพราะฉะนั้นเราเวลาเขียนบทมันก็ต้องเขียนให้ มันมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับคราวนี้ ปมขัดแย้งที่อาจารย์
ได้
นะที่อาจารย์บอกตรงนี้นะสำคัญตรงนี้ปมขัดแย้งนะมันจะมีปมขัดแย้งระหว่างหนึ่ง คนนะครับกับ สิ่งแวดล้อมนะจะเห็นหลายๆเรื่องเลยหนังต่างประเทศฮอลลีวูดเนี่ยนะครับคุณจะแบบน้ำท่วมโลก ดาวเคราะห์ดาวหางชนโลกอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ สิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างมีภัยธรรมชาติ มีเกี่ยวกับสังคม นะครับ อันนี้เป็นปมขัดแย้งระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อมนะครับสองก็คือปมขัดแย้งระหว่าง คนกับคนอาจารย์อาจจะเขียนตรงนี้ <laughs> คนกับคนนะหนึ่งมาสองนี่เลยนะเนื่องจากพื้นที่มีแค่นี้สามระหว่าง คนกับตัวเองปมขัดแย้งระหว่างเราเนี่ย ขัดแย้งกับตัวเองนะครับ นะหลักๆมันมีประมาณนี้นะ ตัวเองนะครับ อ่ะกลับมาที่หนังเรื่อง ความรักที่เชียงใหม่ต่อนะครับคราวนี้ปมขัดแย้งเราจะสร้างยังไงดีนะทำให้พระเอกกับนางเอกอยู่ดีๆจะมาเจอกันเหรอมันก็ไม่ใช่นะ ถ้า เนื่องจากมันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้อาจารย์จะ ให้มันมีสตอรี่ก็คือ นางเอก ตอนนี้ มีแฟนอยู่แล้วนะอยู่ที่กรุงเทพ แล้ว เหมือนว่าแฟนเนี่ยทำงานอย่างเดียวแหละไม่มีเวลาให้ แล้วตัวเองเนี่ยก็ รู้สึกเหงานะก็อยากเดินทางไปพักผ่อนนะขอแฟนไปเที่ยวพักผ่อนจึงเดินทางด้วยรถไฟนะใช้รถไฟเดินทางนะเนื่องจากธีมมันมีธีมหลักคือความรักแล้วก็เลยท่องเที่ยวใช่ไหม เดินทางด้วยรถไฟเพื่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่ นะ เป็นเดินทางด้วยรถไฟนะ ที่เชียงใหม่ เดินทางไปพระเอกอยู่ที่เชียงใหม่แล้วกันนะ พระเอกอยู่ที่เชียงใหม่แต่พระเอกเนี่ย ทำร้านกาแฟอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยอาจารย์นี่เอาหลายเรื่องมามิกรวมกันนะ แล้ว เปิดมาด้วยปมขัดแย้งเลยก็คือพระเอกมาซื้อกาแฟที่กรุงเทพและต้องเดินทางกลับเชียงใหม่ นางเอกกำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่นั่งรถไฟคันเดียวกัน นะครับไปที่นางเอกไปที่ตู้เสบียงเพื่อไปหา กาแฟหรือน้ำดื่มกิน แล้วทำน้ำหกใส่พระเอก นะเป็นจุดที่แบบว่าเอ้ยเราจะเขียนยังไงให้มันมาเจอกันได้อะนะแต่ธีมเนี้ยถ้าใคร คุณพ่อคุณแม่เคยนั่งดูหนังเกาหลีซีรีส์เรื่องหนึ่งอะเรื่อง Full House อะอันเนี้ย Full House ที่นางเอกขึ้นเครื่องบินไปอะและ อาเจียนใส่พระเอกอะอันเนี้ยคล้ายๆกันนะอาจารย์ก็จะ mix หลายๆเรื่องเวลาดูเราก็แล้วเราจะทำบททั้งอันดูหลายๆเรื่องเอามา mix กันนะก็จะเป็นจุดที่พระเอกกับนางเอกได้เจอกันก็คือ นางเอกทำกาแฟเนาะ กาแฟหกใส่พระเอกบนรถไฟนะแล้วก็ขอโทษขอโพยก็จากกันไป นะจากกันไปก็ ไปนั่งคนละที่นะจะกลับไปเจออีกทีหนึ่งเนี่ยเมื่อนางเอกไปกินกาแฟที่ร้านที่พระเอกขายตรงนั้นแหละก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงกันนะอันนี้คืออันนี้เขียนให้มันเกิดปมขัดแย้งก่อนนะแต่ระหว่างทางของหนังเนี่ยมันไม่ได้ปมขัดแย้งอันนี้อันเดียวหรอกนะ มันมีปมนี้ปมกาแฟหก ปมที่แฟนเก่านางเอกกลับมาขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลายๆปมแล้วก็จะถึงเวลาพีคสุดท้ายนะครับเป็นเวลาที่นางเอกจะต้องตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่ง นะตรงนั้นก็คือจะเป็นพีคสุดท้ายนะตรงนี้ตอนจบนะเราสามารถที่จะยังไงทิ้งปมให้คนดูคิดได้หลายทางก็ได้ นะครับว่านางเอก1เลือกพระเอก2เลือกแฟนเก่า3ไม่เลือกใครเลยอยู่คนเดียว หรือไปเจอทางเลือกใหม่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เราเขียนบทแล้วไปทิ้งปมยังไงนะครับ คราวนี้มีปมขัดแย้งแล้วนะครับมันก็ต้องมีฉากก็คือที่เชียงใหม่นะ ก็จะมีมุมมองต่างๆมุมมองตรงนี้นะครับเป็นการเดินทางนะ เขียนไปด้วยว่ามีรถไฟด้วยนะมันต้องมีฉากที่เกิดขึ้นที่รถไฟนะ รถไฟเกิดขึ้นด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นอื่นๆที่เราจะแทรกมานะ หลักๆถ้าเรามีธีมประมาณนี้อยู่อาจารย์ว่าไม่หลุดไปแน่นอนนะครับมีแกะเรื่องนะครับธีมหลักธีมรองตรงนี้แล้วก็สร้างเป็นบทมานะครับแรกๆเราอาจจะย้ำหลายๆเรื่องอย่างที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้นะครับย้ำไปหลายๆเรื่องเลยนะครับแล้วก็ สร้างปมปัญหาของมันนะครับ นะ ประมาณนี้ นักเรียนนะอันนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะให้ทำพร้อมๆกันนะครับก็คืออาจารย์จะไม่แบบไม่ต้องมีการบ้านเลยนะให้คุณ ระหว่างนี้อาจารย์ตามงานเก่าก่อนอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคุณไปนึกคิดดูก่อนก็ได้นะครับถ้าให้เร็วคุณเขียนไว้ก่อนสัปดาห์หน้าพอเข้าห้องเรียนคุณ เขียนแมปอย่างเงี้ยใส่กระดาษนะครับ เอากล้องมือถือถ่ายแล้วส่งกันเลยนะครับก็เป็นคะแนนเก็บกันเลยเราเขียนตรงนี้กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันเอาตรงนี้ไปต่อยอดได้นะครับ นะอาจารย์ทวนให้นิดนึงนะครับบทภาพยนตร์มีทั้งเรื่อง แต่งและเรื่องจริงนะครับ เรื่องแต่งมีอะไรมีนิยายนิทานเรื่องสั้นวรรณกรรมนะครับเรื่องจริงประวัติสารคดีเป็นบทความหรือบันทึกนะครับ การเขียนบทนะครับ เขียนแบบให้มันมีปมขัดแย้งเกิดขึ้นในเรื่องนะครับแล้วก็มีการแก้ปมขัดแย้งอะไรต่างๆนะครับ ไม่เราจะไม่เขียนบทอย่างนี้แล้วนะตอนนี้เราเรียนทำหนังแล้วเราจะไม่แบบว่าเขียนแบบโมโนโทนต้นไปหาจบโดยที่แบบมันไม่เกิดปมอะไรที่มัน ทำให้หนังเนี่ยมันน่าติดตามแบบหรือแบบสนุกขึ้นนะครับ นะแล้วก็เขียนเป็น mind map นะ map ตรงนี้คุณแยกได้อีกนะอาจารย์แยกให้คร่าวๆมี 2-3 อันแค่นี้แต่คุณไปแยกต่อได้ที่มันจะทำให้เตือนเรา นะเตือนเราว่าเราจะต้อง มีอย่างเช่นสัญลักษณ์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันควรจะมีสัญลักษณ์อะไร โลโก้ร้านกาแฟชื่อร้านกาแฟ ของพระเอกนะครับกาแฟนี้ตั้งอยู่ที่ไหน นะเป็นสถานที่ไปเนี่ย แต่ตรงนี้เป็นสถานที่ก็ได้นะแมปไปงอกได้อีกนะแมปสามารถงอกได้ นะจากเชียงใหม่ นะมีผ่านตรงไหนบ้างจังหวัดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่ว่าเราต้องไม่ลืมว่าเรา หนังมันอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ นะ อาจารย์ก็คงจะแบบไม่ได้แบบสอนยาวมากนะประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูหนังเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองแชร์เรื่องนี้ถ้าเกิดคราวที่แล้ว อาจารย์แชร์เนี่ย แล้วเสียงมันไม่ออกถ้าเสียงมันไม่ออกช่วยบอกอาจารย์ด้วยนะ โอเคนะครับก็อาจารย์ไม่สามารถที่จะเอาหนังเต็มๆมาให้คุณได้นะก็กลายเป็นแบบ spoil ไป10 นาทีนะครับถ้ามีเวลาไปหาดูนะอาจารย์ว่าในออนไลน์ตอนนี้มีเยอะมากนะ Castaway นะครับจะเห็นปมขัดแย้งปมอุปสรรคของหนังเยอะมากๆตั้งแต่ต้นเรื่องไปจนถึงจนจบนะครับหนังมีทั้งดราม่า comedy ทั้ง จะแอคชั่นมันก็ไม่แอคชั่นนะ มีหลายประเภทอยู่ในหนัง ใช่เคยดูแล้วใช่ไหม เออ คือไม่ใช่ลูกมะพร้าวเป็นลูกวอลเลย์บอลนะแต่ว่าไปมามันคล้ายๆลูกมะพร้าวนะเป็นวอลเลย์บอลนะครับยี่ห้อวินสันนะหนังก็จะแฝงโฆษณาไปเหมือนกันอย่าง FedEx ก็คือเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทขนส่งถูกไหมนะวินสันก็เป็นน่าจะเป็นสปอนเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีแอบโฆษณานะครับมีเวลาลองไปดูแล้วจะเห็นว่าเห็นไหมเวลาเขาเขียนเรื่องเขาเขียนแบบไม่ได้แบบราบเรียบไปเลยนะครับมีอุปสรรคเกิดขึ้นมากมายในหนังนะครับอันนี้ก็ คิดว่าเดี๋ยวเราต้องลองได้เขียนได้เขียนกันนะครับแต่อาจารย์ขอตามงานก่อนอีกกลุ่มที่2นะกลุ่มที่2นะอย่าลืมส่งงานอาจารย์ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยว ต้องคีย์คะแนนนะต้องคีย์คะแนนแล้วยังไงสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเตรียมกระดาษ ดินสอไว้นะครับแล้วทำหนังเขียนบทไปพร้อมๆกันนะเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะทำเป็นแมปก่อนแล้วค่อยๆร่างเป็นโครงร่างนะคุณจะได้หนังของตัวเองอ่ะหนึ่งเรื่องแน่นอนนะ สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้อาจารย์ก็เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวอาจารย์อัดคลิปไปด้วยนะคนที่ไม่ได้มาหรือคนที่จะกลับมาดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยจะได้มาทบทวนได้นะครับ